มาแล้วครับเพื่อนๆ อันนี้ เป็นหมูยอ หมูยอที่อร่อยที่สุดในโลกนะเพื่อนๆ เป็นหมูยอที่อร่อยที่สุดในโลก อันนี้เป็นหมูยออร่อยที่สุดในโลก นะเพื่อนๆ หมูยอที่อร่อยที่สุดในโลก ต้องของจังหวัดศรีสะเกษ หมูยอ ที่อร่อยที่สุดในโลก ต้องหมูยอ จังหวัดศรีสะเกษ น่าอร่อยนะครับเพื่อนๆครับ